คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้ว
ขออนุญาตเข้านะครับ
ครับเข้ามาเลย อืมนั่งเลยนั่งเลยอืม
อ่ะครับ
เรือ
ผู้กองครับ
ครับผม
คือผมได้รับคดีมาครับเป็นคดี เหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะโดนลักพาตัวพ่อของเขาเป็นคนโทรมาแจ้งครับ
ลักพาตัวเหรอ
ใช่ครับ
เขาได้แจ้งไหมว่าเด็กอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
อายุเหรออืมเขาไม่ได้แจ้งครับ แต่ที่เรารู้คือเด็กผู้หญิงครับ
แล้วใครเป็นคนแจ้งนะผมขออีกทีสิ
พ่อของเด็กครับ
แล้ว พ่อของเด็กได้บอกไหมว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน
พ่อของเด็กบอกว่าไปเรียนนะครับ
ไปเรียนเหรอ
แล้วก็หายไปเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้เลยครับผม เชิญได้เลยครับ
อ่าโอเคครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ หมวดยีนหมวดโม
งอมงอมงโม
อยู่หรือเปล่า
ควบ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ว่า โอ้โห ใจเย็นผู้กองไม่ต้องยิง
รวมตัวหน่อยครับ รวมตัวหน่อย
ครับว่าไงอุ้ยมาเสียง
คือ
อยู่ค่ะอยู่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 ค่ะอยู่อยู่อยู่
ครับผมรู้แล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณโมดีเลยจังนะครับ คือพอดีผมเพิ่งได้รับคดีมาเป็นคดีเกี่ยวกับลักพาตัวนะ ใช่เป็นเด็กผู้หญิงรู้สึกว่าจะโดนลักพาตัวใช่คุณพ่อเขาเป็นคนโทรมาบอกก็คือเดี๋ยวจะให้หมวดยีนเป็นคน
อา
ทำหน้าที่เกี่ยวกับเจาะหาพิกัดของเบอร์โทรศัพท์แล้วกันนะว่าเขาอยู่แถวไหนประมาณไหนอะไรยังไง นะส่วน
แปลกเลยสองขนาด
หมวดโมเดี๋ยวไปสตาร์ทรถรอเลยณตอนนี้เลยเชิญครับ ไปเลยเริ่มเลยหยิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนหยิบอะไรให้พร้อมทำหน้าที่เลยครับ
ปึ๊บปึ๊บ
หมวดโมครับเชิญครับ <coughs> ไหนหมวดยีนเจออะไรไหม
นี่ไงแป๊บกำลังจ่ออยู่
เจออะไรนะจากเบอร์ผู้แจ้งเหตุไหม
เบอร์ ถือถือถือ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป
ไป หมวดโมเร็ว ไปครับปืนพร้อมยัง
ได้ค่ะได้ค่ะได้
พร้อมพร้อมทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง
พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือเปล่าไปครับผมลุย้
โอ ยวันนี้พร้อมอีกวันนี้
เร็ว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 
พร้อ
อ้าวสวัสดีจ้าแม่สาวน้อย
มพร้อมพร้อมค่ะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ของใครเนี่ย
ดีเนี่ย
วิ่ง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 รถอยู่ไหน
วิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูน
ไป
หมดโม้นี่ถูกแล้วใช่ไหมทางนี้
อืมรู้สึกว่าจะเป็นด้านหน้านะ
อ๋อโอเค
ใช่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 ค่ะใช่
แจ๋ว สวยอะไรดีแบบนี้
เจอแล้วเหรอ
อืม
คาดว่าเห็นมาถูกแล้ว
คิดว่าใกล้แล้วค่ะ
อืม
โหใช่ทางนี้เหรอ
อืม
รู้สึกเราออกมาไกลจาก
แน่นอนค่ะทางนี้ค่ะ
เขตเราแล้วนะ
นั่นน่ะดิ มันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ก็อาจจะขับมาแถวนี้ก็ได้นะคะก็ตาม GPS ก็บอกแบบนี้น่ะ
อืม ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นสิ
อืม
ที่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเออเฮ้ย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 
หืมอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
คันนั้นไม่ละคันนั้นไม่ละ
เดี๋ยวๆๆคันนู้น
คันไหน
นั่นน่ะสีดำอะ
สีดำ ใช่เหรอ โมดูซิ GPS ใช่หรือเปล่าจาก
โอ้ขับ
รู้สึกว่า
โทรศัพท์
แปลกๆด้วย
แต่ว่าคือ ใช่ค่ะๆมีแล้วก็มีเด็กผู้หญิงอยู่บนตามที่ ไอ้ที่เขาได้แจ้งมาไว้ด้วยนะคะบนรถน่ะ
เอาหมวดโมยิงสิยิงเลย
ยิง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 
ผม ขี้เกียจยืน
ยิงยิงเหรอยิง
ยิงล้อมัน
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงมันยิงอีกหมวดโมยิง อย่า
ยิงเขายิงเขา
หมวดโมอย่ายิงมันสิยิงล้อยิงล้อตายโหงเกือบโดนหัวมันแล้ว อย่าโดนเหยื่อทำไงเนี่ยเอา
อ้าวก็ขับรถอยู่จะให้ยิง
มาจุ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 
เราฝึกมายังไงเรายิงอย่างนั้น
เฮ้ยอย่าตามมาเลยเว้ย
เฮ้ยยิงล้อแตกแล้วล้อแตกแล้ว
โอ้ ย
ล้อแตกแล้วเอ้ยเดี๋ยว
อ้าวๆ
เราหยุดก่อนเราหยุดก่อนมันล้อแตกแล้วมันล้อแตกแล้ว
เออ
หมดยีลงเราจะจับมันมันวิ่งไปแล้ว
เออเดี๋ยว แล้ว
จับมันเฮ้ยหยุดอย่าขยับด้วย
มันทำคนวะ โอ้ย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจปังเฮ้ย
อย่าขยับ
ไอ้หนุ่มโม
อ้าว
ไปดูเด็กก่อนหมดยีนตามผมมาทางนี้
โอเคโอเค
ไม่ค่ะ
ไอ้จืด ทางไหน ลงไปไหนแล้ว หยุดอย่าขยับไม่งั้นยิงนะครับหนึ่งหยุด
ไม่ได้เหรอ หยุด หยุด
หยุดเลยหยุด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าตามมาเลยเว้ย
หมดโมมาทางนี้ตามผมมา ฮึบ
คะอยู่ไหน
ฮึบ อยู่ในน้ำ เฮ้ยมันจะหนีไปไหน
ไม่ได้
ไม่หยุดผมยิงนะเฮ้ยหยุด หยุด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 แหมคิดว่าจะแอบเนี่ยเหรออยู่เฉยๆเลย
หยุด
เฮ้ย
หยุดอยู่เฉยๆเลยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
นี่เลยนี่เลย
หมดยินจับเลยจับมันจับมันจับมันจับเป็นเท่านั้นห้ามจับตายคดีลักพาตัว
เฮ้ย
หยุดหยุด
มึงติดคุกตลอดชีวิตแน่ลักพาตัวเด็กเนี่ยฮะ
อืม
รับยัง
เออ
ฮะ เออ
อืมเนี่ยกุญแจมือใส่แล้วเนี่ย
เออ
แล้ว
อืม
สรุปมันเป็นยังไงฮะทำไมถึงจับเด็ก ตอบมา
เออเออคือผมจะเอาหยุดเอาปืนมาเจาะผมก่อนเออ
พูดความจริงมา
ผมจะเอาเอ้ยผมจะเอาเด็กไปขาย
เด็กไปขายเด็กแค่4 ขวบนี่นะจะเอาไปขายถ้าไม่ติดกระสุน
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
หมดนะ รีโหลดแป๊บนึง
ใจเย็นก่อนคุณตำรวจใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นก่อน
ใจเย็น ใจเย็น
ไม่คือถามมึงหน่อยทำไมมึงต้องขับวน หืม
ฮะฮะอ่าที่ผมขับวนเหรอ
เออ
คือ
กูเป็นหัวแล้วเนี่ย
ผมลังเลใจว่าจะเอาเด็กคนนี้ไปขายดีไหมอ่ะเพราะว่าเด็กคนนี้ตัวเล็กแล้วราคาน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผม
โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยมวนโมใจเย็นมวนโมถ้าจะตีผมดีกว่ามวนโมใจเย็นครับ
จะเอาเอ้ย ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับ
จะเป็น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 
ใจเย็นนะ
จะเป็นครับจะเป็นครับใจเย็นครับ
จะเป็นจะเป็น จะเป็น
อ๋อจะเป็นอา
เอามากินยังเหลืออีก
โอ้โห
จะเป็นค่ะอาๆ
นิดนึงครับ
เอ้ยมึงอยู่ไม่ได้
เอาชานมไข่มุกไปกินด้วยครับใจเย็นครับ
อาๆอ๋อๆได้
มึ งอย่าไปไหน
อา
โอ้ย
ติดคู่หัวโตแน่บอกเลย
เออโดน
อ่ะเออเออเออ
หมวดยีนเดี๋ยว
เด็กนี่
อืม
หมวดยีนอยู่ที่นี่คอยเฝ้าที่เกิดเหตุแล้วก็
เฮ้ย
ยึดรถของคนร้ายด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะพาไอ้คนร้ายแล้วก็พาเด็กคนนี้กลับบ้านงั้นไว้เจอกันที่สอนอนะครับ
โอเคนะครับผม รับทราบ ครับผม
ครับผม ตามมา
ค่ะ
มานี่
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าคุณนะเนี่ย
ครับ
ผู้กองเป็น
มึงด้วยตามมา
ครับทำไมครับ
ผู้กองเป็นพ่อเด็กทำไมหน้า
ผู้กองครับ
ครับ
มันเอเย่นรายใหญ่
เอ้โอ้โหไอ้นี่ตัวดีเลย
อ่ะอ่ะนี่ก็ ชิบหายความแตก
อยู่เฉยๆเลยมึงขายยาด้วย
เออ
อา
ใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อฉายาไอ้นี่ดึกดำบรรพ์นี่
ไม่ผมขาย
เออ
อา
เคครับผมขายเค
เฮ้ย
วิตามินเคอ่ะ
มีให้ผมสักอันนึงไหมล่ะสักเม็ดนึง
เฮ้ยมีกี่เม็ด
ผู้กอง
ไม่มันคือการเทสไงผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไง
นะ
ตามมา
อา
อ่ะครับ
ว่าแต่หมวดโมมีอะไรเหรอเมื่อกี้พูดถึงเด็กคนนี้เหรอ
อา ความจริงแล้วผู้กองเป็นพ่อเด็กเปล่าคะเนี่ย
ทำไมครับ เอ้า
หน้าเหมือนกันจังเลย
เฮ้ย
ผมว่าก็เหมือนเดะเลยนะครับ
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยวะ
เดะเลยครับ
ไหนเรียกป้าป้าสิลูก
ทั้งสีตาสีผมอะ
อ้าวลูกกูไป
อ้าว
สอนอเลยไปฝากขังเดี๋ยวกูพาลูกไปส่งไปขึ้นไป
อ่ะ เอ่อ
อืม
โมโมเอาปืนจี้
ขึ้นไหนครับ
คันนุ่นสีน้ำเงิน
อาจริง
รถกระบะ
ไหนครับสีน้ำเงินผมไม่เห็นอะไรเลย
ตรงนู้นไง
สีน้ำเงินไหน
ไปไม่ไป
มองไปอุ๊ย
เนี่ยเว้ย
นู่นๆๆ
อ๋อ
ไปเลย
ผมเห็นแล้วครับ
มานี่ลูกพ่อตามมานี่
แล้วรถผมอ่ะ
ยึด หมวดยีนทำการยึดแล้วก็ดูด้วยหมวดยีนตรวจสอบให้ครบด้วยว่ามีอะไรหรือเปล่ามียาบ้าอยู่ในนี้หรือเปล่าโอเคไหม
ไม่ต้อง ได้
ไปไป
โอ้โห
ผมต้องนั่ง
นั่นแหละ
เต็มเลยท้ายกระโปรงเต็มเลย
ไหนครับเนี่ย
นั่งข้างหลัง
ไม่นั่งด้านหลัง
อืม
หมวดโมนั่งข้างหลัง
อ้าวแล้วใครขับอะ
ผมขับเองจะให้ลูกผมขับหรือไง
อ๋อโอเค
ขึ้นมาไอ้ลูกสาวน้อย
แต่
หมวดยีนเดี๋ยวกำลังเสริมกำลังจะมานะเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์เจอกันครับ
ครับผม โอเครับทราบ
แปลกใจเลยนะที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเจอต่อให้ดอกไม้มันจะสวยบานสะพรั่งเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุกอัน